อันดับที่ สี่ นาฬิกาหยุดเวลา นาฬิกาข้อมือสุดล้ำที่เพียงกดปุ่ม เวลาทั้งโลกยกเว้นผู้ใช้จะหยุดนิ่งทันที ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ ลมฝน หรือแม้แต่น้ำตก ความเจ๋งอยู่ที่การควบคุมเวลาได้สมบูรณ์ โนบิตะเคยใช้แกล้งไจแอนท์แอบทำการบ้าน หรือแม้แต่ช่วยชีวิตคนจากอุบัติเหตุ ถ้ามีในโลกจริง นักกีฬาจะชนะทุกแมตช์ศัลยแพทย์จะผ่าตัดได้อย่างแม่นยำ หรือแม้แต่ใช้หลบกระสุนในสงคราม แต่ข้อเสียคือถ้ากดนานเกินไป อาจติดอยู่ในโลกที่หยุดนิ่งตลอดกาล หรือเมื่อเวลากลับมาเดิน ทุกอย่างอาจถล่มทลายจากแรงเฉื่อย
สวัสดีพี่ๆที่เห็นคลิปนี้นะครับ ช่วยเอื้อมมือไปกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ปุ่มด้านล่างขวามือนะครับ ตอนนี้ผมตกงานออกมานั่งทำ YouTube อยู่บ้านเลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนะครับ สัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ดีๆออกมาให้พี่ๆได้ดูทุกวันเลยนะครับ กับ สิบ อันดับ อันติเมตเค้าท์ดาวน์นะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ
อันดับที่ สาม กระเป๋ามิติของโดราเอมอนเอง ใช่แล้ว ตัวกระเป๋า สี่ มิติที่เป็นบ้านของของวิเศษทั้ง สี่พันห้าร้อย ชิ้นนี้ คือของวิเศษชิ้นเอกที่แท้จริง มันคือมิติคู่ขนานขนาดย่อมที่ขยายพื้นที่ภายในได้ไม่จำกัด ไม่ว่าจะใส่เครื่องบิน จรวด หรือแม้แต่เกาะทั้งเกาะก็ยังได้ ความเจ๋งอยู่ที่การจัดเก็บแบบไร้ขีดจำกัด ไม่มีน้ำหนักเพิ่ม ไม่มีวันเต็ม และเข้าถึงได้ทันทีด้วยระบบค้นหาอัตโนมัติ โนบิตะเคยใช้เป็นห้องลับ ฐานทัพลับ หรือแม้แต่ที่ซ่อนตัวจากไจแอนท์ถ้ามีในโลกจริง ปัญหาการขนส่งโลจิสติกจะหายไปในพริบตา คลังสินค้าจะกลายเป็นกระเป๋าใบเดียว นักสำรวจจะพกบ้านทั้งหลังไปด้วยได้ แต่ข้อเสียคือถ้าลืมรหัส หรือโดราเอมอนไม่ยอมให้ยืมก็จบเห่ทันที